ครับเป็นตัวอย่างเคสติดตามผลการรักษาหลังการผ่าตัดริมฝีปากนะครับ เคสนี้เป็นการแก้ริมฝีปากบนนะครับ คนไข้เคยผ่านการฉีดฟิลเลอร์ทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ปากบนเนี่ยเป็น overfill มากเกินไปนะครับ หนาจนผิดสัดส่วน แล้วก็ได้ทรงปากที่ไม่สวยนะครับ อันนี้หมอก็แต่งนะครับ แต่งทรงปากบนใหม่นะครับ แล้วก็หลังตกแต่งไปนะครับ1 เดือนหมอนัดติดตามผล ก็คือทรงปากของคนไข้ตอนปกติเนี่ยค่อนข้างดี แต่ตอนยิ้มนะครับมีเอียงขวานะครับ เอียงมาด้านขวาเนื่องจากมีผังผืดรั้งนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยไม่มี แต่ทรงปากโดยรวมคนไข้สวยเลยนะครับเนาะหมอก็ทำการฉีดยาสลายผังผืดไปนะครับ แล้วก็ติดตามวันนี้ครบประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็การยิ้มของคนไข้ดีขึ้น การเอียงไปด้านขวาเนี่ยดีขึ้นยังเหลื่อมอยู่เล็กน้อยนะฮะหมอตรวจดูแล้วผังผืดเนี่ยนุ่มขึ้น แต่ว่ายังมีแข็งบริเวณนี้ วันนี้หมอก็จะฉีดสลายผังผืดบริเวณนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็หมอจะติดตามผลการรักษาเคสนี้อีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้านัดมาดูนะครับ ถ้าทุกอย่างกลับมาดีปกติก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องฉีดนะครับ หรือว่าไม่ต้องผ่าตัดใหม่อะไรนะครับ ก็จะได้ทรงปากที่สวยงาม แต่ว่าหมอวางแผนว่าถ้ายังเลื้องอยู่นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้midline ตรง แต่ถ้ายังเลื้องเงาอยู่นิดนึงนะครับ หมออาจจะแต่งบริเวณปลายแค่บริเวณเนี้ยนะครับนิดหนึ่งให้ดูละมุนตามากขึ้น แต่โดยรวมวันนี้นะครับหมอพอใจกับผลการผ่าตัดที่ประมาณ 8-90%แล้วนะครับ ก็รอติดตามผลอีก 2 เดือนข้างหน้านะครับ